Kitty Kart 64 ผมบอกเลยว่าเกมแนวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแนวที่ผมสนใจแล้วก็ชอบที่จะเล่นมาก มันไม่ใช่แนวไอแนวขับรถเว้ยแต่มันเป็นแนวผีที่แบบ สักอย่างก็ต่อท้ายด้วย64อ่ะเออเราเคยเล่นไปของมันไปเยอะมากแล้ว อันแรกผมจะเรียกว่าเกมขับรถส่งขนมเอ้ยไม่ใช่ดิขับรถส่งข้าวเออที่มันเป็นตัวการ์ตูนน่ารักขับรถส่งข้าวอ่ะ อันที่สองเป็นไอเมืองที่เราไปช่วยชาวเมืองแล้วมันจะบ้าไปเรื่อยมันก็ประมาณนี้เหมือนกัน64เหมือนกัน อันที่สามก็เป็นไอ้ล่าสุดที่มันไปขึ้นเกาะแล้วมันก็ บ้าไปเรื่อยแล้วก็ลงเกาะอะไรประมาณเนี้ย มันจะพวกที่64หรือไม่ก็32อะไรพวกเนี้ย เป็นแนว retro horror ภาพแบบ เป็นจอนูนประมาณนี้ที่ น่าสนใจมาก แล้ววันนี้ฮะ Kitty Kart 64คุณจะคิดว่านี่เป็นเกมแนวขับรถธรรมดาทั่วไปเหมือนที่เราเคยเล่นไปไออะไรวะ Breaking Better Call Saul Car อะไรพวกนั้นนะ แต่อันเนี้ย มันจะเป็นแนว horror ที่มี story มากกว่านั้นเว้ย เพราะงั้นเนี่ยเราไปดูกันดีกว่าฮะ
Welcome to Kitty Kart 64!
<laughs> เมื่อกี้เปิดมามันก็เอาเลยมันเหมือนมีอะไรสักอย่างสะดุดสะดุด แล้วมันเต็มจอยังไงอ่ะ หน้าตามันเหมือนไอ้นี่เลยแฮะ เหมือนไอ้แมวยิ้มในPoppy Playtime เออไม่เหมือน Poppy Playtime เลยอ่ะ หน้ามันเป็นเหลืองๆคล้ายๆกันด้วยนะประเด็นโอเค ฮะ multiplayer X Real มีด้วยเหรอ อ๋อต้องต่อสองจอยเล่นกับเพื่อนฮะเป็นเกม horror เล่นกับเพื่อนได้ด้วยเหรอเอาด้วยว่าช่างมันก่อนแล้วกันฮะ แต่เกมนี้เนี่ยน่าจะเป็น horror สองคนได้เหรอวะ จอยมันก็ดูไม่ได้ไม่ใช่เป็นจอยที่มันแบบใส่อะไรก็ได้เลยนะ น่าใส่ไหมเฉยเอาฮาเพราะงั้นเนี่ยไป single player กันดีกว่าฮะ เอยโย เริ่มเลยเหรอ
2, 1,
Go
go!
เฮ้ยเดี๋ยวกูแข่งคนเดียวเองเหรอ อ๋อ ฮะ แล้ว คือจริงๆมันต้องเล่นสองคนเอามาดวลกับเพื่อนอะไรประมาณนี้ใช่ไหม แล้วกูเล่นคนเดียวเหงาๆเอา alone again เลยเหรอ ไม่มี bot อะไรให้เลยเหรอ ไม่มี item มีอะไรให้เลยเหรอ วิ่งตั้งสามรอบไอ้แค่ ถนนโล่งๆอย่างนี้เลยนะ เฮ้ย เฮ้ยจอดได้ <laughs> จอดได้แล้วก็ออกถนนโอเคฮะ ตอนนั้นมีควันขึ้นต้องไปดูซะหน่อย คุณครับ มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าฮัลโหล เมื่อกูวิ่งออกนอกแบบไปแล้วอะ มีรถชน อ๋อ บีบแตรได้ด้วย เอา แล้วเราจะขอว่าไปไหนอะ ขอไปดูบริเวณรอบนอกหน่อยดิ ฮัลโหล everybody มีใครอยู่นี่ไหม เอ๊ะ คือใน map แม่งกูเลยไปไหนแล้วก็ไม่รู้ตอนเนี้ย ไม่เห็นจะมีคนเลย แล้วมันเริ่มมาชนอะไรควันขึ้นตรงนี้เป็นฉากเฉยๆเหรอ กูไปละโอ้ กลับเข้าสนามดีกว่าฮะก่อนที่มันจะเลยเถิดไปกว่านี้ อ๋อพอเลยไปเรื่อยๆแม่งเพลงก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆพอกลับเข้ามาในสนามเพลงก็จะกลับมา โอ้อิสระจังวะ แบบเย้ผมกลับเข้าสนามเอ้ยเดี๋ยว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 กูยังไม่ได้ไอ้นี่เลย ยังไม่ได้ราวสองเลย รัดก่อนเลยหนึ่งแรกอ้าวไม่ได้เหรอ เชี่ยแล้วมันไม่ให้ มันจะรู้ว่าเราจะโกงเดี๋ยวนะกูวิ่งมาไกลมากนะเพื่อนนะให้หน่อยไม่ได้หรอ ผมว่ามันเอ้ยเดี๋ยวนะมันมีทางขึ้นไปเพิ่งเห็นปลากลัว ฮัลโหล เจ้าของก็ไปไหนวะ เอาขึ้นไปตรงนี้หน่อยดิ แงน กูซัมบาลู เอ๊ะเฮ้ย เอกสารเหรอ เออ what มีคนร้องไห้กำลังจะโดดฆ่าตัวตายเดี๋ยว ใครอ่ะ กูไปด้วยแล้วกัน ว้าย เอ้า ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ว่าเตะ จะบอกนะว่าไอ้นี่คือเจ้าของคนคันนั้นน่ะ ขนลุก แล้วถ้าผมออกไปเรื่อยๆอ่ะแมปมันจะโหลดเรื่อยๆไหม ปองปองปองอุ้ยชนแบบโคตร satisfy เลยว่ะเฮ้ย ไอ้สุดแมปแล้ว เย้ ตาย อุ้ย ไม่ตายแต่ว่าด่านใหม่ what แล้วเป็นโคลน โคลนหรือช็อกโกแลต ฮัลโหลมีใครได้ยินผมไหม Somebody มันไม่มีใครอยู่ในโลกนี้แล้วเหรอวะ ข้างในเป็นรถปะ บีบแต่เรียกขนาดนี้โอ้โหรถจริงด้วยชิบหายแล้วกูไม่ใช่รายแรกสินะ กูไม่ใช่รายแรกที่ลงมานี่ อันนั้นคนเหรอ มันคนเลยอะ โดดไม่ได้อ๋อ อุ้ยมันลึกขึ้นเลยปะเนี่ยทำไมกูจมไปเรื่อยเลยวะทำไมกูจมไปเรื่อยเลยอะ อ้า โอ้โหด่านใหม่อีกแล้ว อ่ะด่านอียิปต์ เฮ้ย ใครอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะทะเลทรายต้องร้อนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยก็ใช่อะสิ จะไม่รู้สึกอะไรเลยอะสรุปมันจะร้อนมันจะไม่ร้อน ไม่แม้แต่ลม ไม่แม้แต่ลม แล้วน้ำคือกูวิ่งแบบ เจ๋งจัด โอเคฮะอย่างนั้นก็เจอคนแล้วหนึ่งคน สบายใจขึ้นมาหน่อย วิ่งตามแบบไม่ได้อะไรเลยนะประเด็นน่ะมันไม่ได้ขึ้นรอบเลยเว้ย จะเก็บรอบซะหน่อยเนี่ยไม่ได้เลย โอเค เราวิ่งตามทางอยู่แล้วกันถ้าเจออะไรแปลกๆค่อยแวะ โอ้ โอ้ เกมกูไม่ได้ คอมกูไม่ได้จะระเบิดใช่ไหม โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ แมปบักเดี๋ยว เพื่อน รู้สึกอะไรบางอย่างแล้วตอนนี้รู้สึกอะไรอะ เฮ้ย สยองจัด รอบก็ยังไม่ขึ้นเลยนะ โอ้โอ้โอ้เกม My computer My computer is away เออชีซาจือ ดูหลังได้ด้วย โอ้ ดูหน้าแมวหน้าตูดของเราเนี่ยนะ ไม่มีอะไรแล้ววะ ต้องไปไหนวะเนี่ย หน้าอย่างเศร้า โอ้ โอ้ What the fuck เมาส์กูหลุดเลยอุ้ย อะไรอะ ฮัลโหล โอเคไหมทุกคน เป็นอะไรกันอะ แล้วการจะไม่โอเคอุ้ยบล็อกตกบล็อกโอ้บล็อกตกบล็อกตก โอ้ หายแล้วกูต้องรีบไปแล้วไอ้เชี่ย ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วอย่างนี้ นี่ปะ อ๋อ ยินดีด้วย อะไรอ่ะ อ๋อระเบิดลูกโป่งให้ครบ30อัน แล้วมันยินดีอะไรกูว่ากูยังไม่ได้สักรอบไปเนี่ย9 นาทีแล้วเนี่ย อุ้ยมันมีเลือดโผล่มาด้วยเหรอ อุ้ย โอ้ fuck 7 6 5 is not โอเคไม่ได้มีอะไรแปลกๆเนาะ ถึงจะกลับด้านก็ไม่มีอะไร congratulation อุ้ยโหตรงนั้นโอ้ย โห สบายเลยอย่างงี้ ป๊า โอ้ กูตาย ฮะ What ถนนที่ไหนเนี่ย ไม่มีปลาเอ้ยเดี๋ยวแล้วกูอยู่ในน้ำเหรอ ด่านใต้น้ำก็มา มีไฟอ้าวชิบหายแล้วผมอยากไปฝั่งนู้นอะ ไม่ได้ใช่ไหม ก็ไปได้นี่ เกมไม่อิสระดีวะ เฮ้ยมีคนตกปลาอยู่ โอ้ what the hell man พูดภาษาอะไรอ่ะ พอมาชื่อเข้าใจได้ไหมเนี่ยไม่เห็นเข้าใจเลย กี่คำพูดเดิม ถ้าตรงไปเรื่อยๆจะมีอะไรใหม่นะ มา ไปตรงนี้เฮ้ย ปลาตกใจหมดเลยนึกว่าใครนั่งอยู่ เสียงมันเริ่มดังขึ้นปะเนี่ย ไม่ คิดไปเอง กูรอด เฮ้ย เฮ้ยแดด ต้องลงวะ เอาลงดูดิ พวกกูกำลังแข่งอะไรที่อย่างอยู่ไม่ใช่เหรอ ไอ้กูยังไม่ได้เข้าสักรอบไปเนี่ย กูยัง1/3อยู่เลย อุ้ยปลาอีกแล้วกูตกใจปลากูนึกว่าใครนั่งอยู่ เดิมเลย เอ๊ะ สวนเลนไม่ได้เหรอ เดี๋ยวนะมันเป็นเขาวงกตปะเนี่ยกูโอ๊ยน้ำ เดี๋ยวนะน้ำในน้ำคืออะไรอะ ตลกไหมเนี่ยฮะฟิสิกส์ น้ำในน้ำและมีแมวตรงนั้น แมวเป้า แม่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  แม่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 โอ้มันไม่มีหน้าเลยดีกว่านึกว่าหันหลังให้ตอนแรก โอเคคำพูดเดิมเนาะ มันเหมือนพยายามเตือนเราเนี่ยฮะผมอ่านจากท่าทางประมาณว่าเฮ้ยอย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปนะเพื่อนข้างหน้ามีอันตรายอยู่อย่าเข้าไปนะเว้ย Who the fuck is care Who the fuck is care อะไรอะเมื่อกี้ มีป้ายเตือนด้วยอะเฮ้ยโน้ตเหรอ What the ฮะ ฮะ โน้ตอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะต้องไปทางไหนวะอันนี้มันไปได้นี่ ลองไปดูฮะ เฮ้ยแมวตกปลาอีกแล้วเอาเพื่อนมึงย้ายไปเรื่อยเลยเนี่ย ยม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  อย่างน้อยต้องอ่านกลับมาสัก3รอบอะเผื่อมันบทพูดมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เหมือนพวกเกมใน Dark Souls ฮะที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อ่านจนกว่าข้อความมันจะซ้ำเนี่ยก็คือเนื้อเรื่องยังไม่ progress เอ๊ะ ต้องไปไหนต่อวะเอากูขึ้นไปก็ได้อะอ๋อให้ลงบุ๋ง ว้าว อุ้ย ไอ้ด่านมันคุ้นเลยเหมือนกูเคยเล่นใน Roblox แบบ Backroom อะแล้วมันมีตัวที่อย่างมาไล่อะ <laughs> ใช่ปะเนี่ย ลูกศร อันนี้น่าจะเป็นด่านฟ้าของตึกสักตึกหนึ่งที่มันจะเป็นโซนจอดรถฮะ คือพูดตาม สัตว์จริง ตรงนี้คืออะไร ลงไปได้ โอ้ my god กูไปมั่วแล้วตอนเนี้ย ไปต่ออีกเหรอแล้วทางอย่างมืด กูจะได้สักราวไหมเนี่ยเพื่อนกูอยากขอสักหนึ่งราวอะ โอเค บอกว่าจะไม่มีอะไรมานะอ้าว แล้วทำไมมันให้กลับวะ อ๋อไม่ใช่ลูกศรมันชี้มันชี้เหมือนกัน เอ๊ะ ลูกศรหายไปแล้ว เดี๋ยวก็คงจะเป็นการวนลงเรื่อยๆแหละมั้งฮะ คิดในแง่ดี ลงไปเรื่อยๆ ใช่ปะเนี่ย เฮ้ยเหมือนจะใช่ เฮ้ยโอ้ หนึ่งราว เอ้ย ยางรั่วเอ้า เมื่อกี้มีอะไรอย่างมา เพื่อนลงรถดิ อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไร อะไร <laughs> อู้ what the hell ทำไปทำไมทำไปเพื่ออะไร กูผิดอะไรเนี่ย พอแล้วเพื่อนกูตายแต่ดอกแรกแล้ว กูผิดอะไรเนี่ยโอ้โห Congratulations เหมือนมินิเกมในพวกแบบซีรีส์ Five Nights at Freddy's เลยอ่ะที่มันจะเป็นภาพประมาณนี้เลยมันจะแบบ ตัวหนังสือสีฉูดฉาดแล้วก็แบบตัดกับฉากที่แม่งน่ากลัว โอ้โหโอ้ไล่กูหนีด้วย ไล่กูออกเลยเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันฮะว่ามันจบฉากเดียวกันไหม โอเคน่าจบฉากเดียวกันนะ
Weird
กูทำอะไรผิดเนี่ยเกมก็ไม่ยาวมากอย่างนั้นเนี่ยผมเฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีเจอคนด้วยเหรอเมื่อกี้
Speak that.
อุ้ย
Okay, guys, what is going on here?
ผมว่าจะวิ่งมั่วไปแล้วก็เลยไม่ได้เจอ
Something? Wait, what is this? Who are you?
นายเป็นใครอะ
Please help me.
ที่ผมช่วยฉัน ด้วย
I'm not supposed to be here.
ฉันไม่ควรจะอยู่ที่นี่เลยนะ
Wait, what? What do you mean?
หมายความว่าไงอะ
What do you mean by that?
แล้วก่อนนะฉันยังไม่พร้อมที่จะตื่นอ้อ
She doesn't want to talk anymore.
เธอไม่อยากจะคุยอีกต่อไป <laughs> What?
What do you mean you don't want to wake up any
ไม่อยากจะตื่น
now? Okay,
กูอยู่ในโลก
that
cyberpunk realistic
would have been
เหรอ
that image. Just
ก็มีโน้ตด้วย ผมพลาด โน้ตไปแล้วเนี่ย
that image, but
อ่ะแล้วพี่โอ้เป็นแกะร้องไห้
those are
คือแบบมันกลัวแล้วมันก็แบบ
okay.
ไปเรื่อยๆนะมันเหมือนมันไม่มีที่ที่สุดนะเพราะงั้นเนี่ยผมอาจจะพลาดทุกอย่างไปก็ได้ฮะ
Terrifying. I don't know how I could be.
แต่สุดท้ายจุดจบก็คือกูกำลังจะเข้าไปราวที่สองไม่ให้กูราวที่สองเลยซ้ำแม่งฆ่ากูก่อน โป้ เฮ้ยแต่เกม concept ดีว่ะผมว่าแล้วไม่ต้องดี จบไปแล้วผมสำหรับเกมของ Kitty Cat Kitty Kart 64 เป็นอีกหนึ่งเกมแนวแข่งรถที่ไม่ได้แข่งนะไม่ต้องแข่งด้วยซ้ำ ก็แค่ขับตามไปเรื่อยๆแล้วก็เนื้อเรื่องก็จะ progress ไปเองฮะแต่ถือว่าผมพลาดตัวละครหลายตัวอยู่ไอ้ตัวนี้ผมก็ไม่ได้เจอ ไปไกลนะเว้ยนี่เป็นที่ของฉันมันคือจุดไหนวะ แต่ก็นั่นแหละฮะ มีแค่ฉากจบเดียว และสยองชิบหาย สำหรับคนที่อยากลองก็รู้ก็เล่นใต้คลิปเลย เอาละสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันครับ ให้กูสักรอบก็ไม่ได้ มึงนี่มันใจร้ายจริงๆเลยเปรตเอ้ย